ดูมั่งขายมั่งเฮีย
ใช่ไหม กำลังมาเต็มเลย
เนี่ยคุณมีอย่างนี้ทุกวันเนี่ยคุณก็ต้องดูเป็นถึงคุณดูไม่เป็นคุณก็ต้องรู้จักชื่อแล้ววันนี้อย่างน้อยคุณต้องได้อย่างน้อยหนึ่งหลวงพ่อ
ผมได้แล้วนะ
หลวงพ่ออะไร
พี่อยากดูจริงไหม
อ้าวยังไม่ทันอย่าพึ่งสิ
ผมตื่นเต้นเลยว่ะ
ซื้อมาหรือเปล่า
ซื้อมา
จริงหรือเปล่า
เอ้า จริงนี่ขอถาดนะขอถาดหน่อย นี่
ปากน้ำรุ่นสี่
ดูด้วยตารู้เลย
โห รู้ดิ
ผมปล่อยพี่ได้เลยไหมเนี่ย
คุณไปปล่อยผมได้แต่ว่าคุณซื้อมาจะไม่เก็บไว้ชื่นชมเหรอ
ผมกำลังจะเข้าสู่วงการ
วงการอะไรอ่ะ
พระเครื่องไงผมอยากรู้ว่าผมเช่ามาแล้วผมจะปล่อยได้ไหม
อ๋อ
นี่พูดแบบตรงไปตรงมาเลย ผมอยากรู้ว่าผมจะได้กำไรไหม
พระแท้นะ
แท้ไหม
ยังไงก็ปล่อยได้
พี่อย่าดูผมเก๊มานะ
แท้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 รุ่นสี่
ปล่อยได้ไหม
ได้หลักพัน
แล้วแต่พี่จะเมตตาพี่จะให้ผมเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่ให้คุณเลย
เอา
เพราะคุณเพิ่งซื้อมาถูกไหม
ถูก
คุณได้ส่องหรือยัง
ฮะ ยังไม่ได้ส่อง
เอากลับไปส่องก่อน
นี่ไงไม่ยอม
พอคุณเอากลับไปส่องทำไมรู้ไหม
ไม่น่าบอกความจริงเลยเนี่ยฮะ
ถ้าคุณซื้อมาคุณยังไม่ได้ส่องคุณเอากลับไปส่อง แล้วคุณจะได้ความรู้ พอคุณได้ความรู้เสร็จปั๊บคุณดูเป็น
ผมมีหลายองค์
วันหลังคุณค่อยมาขายผม มีอะไรอีกเอา
เหมือนกันเลยอุ้ยผมเอานี่องค์นี้ไปส่องก็ได้ผมปล่อยพี่องค์นี้อ่ะ
ก่อนขายเนี่ยผมถามคุณทำง่ายๆนอกจาก
นี่เวลาจะซื้อขายพระมันต้องคุยกันนานขนาดนี้เลย
โอ้ยนานคุย ถ้าเป็นเซียนกับเซียนด้วยกันเนี่ยคุยกันขายแล้วเนี่ย คุณต้องเข้าใจว่าวันที่จะซื้อกลับเนี่ยคุณจะไม่ได้องค์นี้กลับไปแล้วนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคงั้นก็จบไป
ขนลุกขนลุกขนลุก จะได้ตังค์จากการซื้อขายพระครั้งแรกครั้งแรกนะ
2,500 2,500
อย่างสมมติอย่างเงี้ยผมปล่อยพี่เปอร์1,000
ผมปล่อยพี่เปอร์1,000
พี่เปอร์ลองไปขายดู
จริงเหรอ
จริง
โหนี่เมตตาผมปะเนี่ย
ไม่ได้เมตตาเลยครับยิ่งคุณมีตังค์ผมจะยิ่งซื้อถูก
จริงเหรอ
จริง
ผมไม่กล้าต่อพี่เพราะผมรู้ต่อรองกับพี่อ่ะเพราะผมรู้จักกับพี่อ่ะ ผมไม่กล้าแบบขอ 5,000 เขาเพราะผมรู้จักไง
ก็บอกเราก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอคิดดูก่อน
อ๋อนี่สอนสคริปต์
คุณใช้คำนี้ได้นี่
สอนสคริปต์
คุณบอกผมขอคิดดูก่อน
โอ้โห
เราไม่ได้ปฏิเสธนี่
นี่ใครมีพระนะ นี่ผมปล่อยได้ 2,500 วิ่งมาขายพี่ต้นนะทุกคนเห็นแล้ว ว่าผมเช่ามาแล้วพี่ต้นเนี่ยไม่กักผมด้วยถ้าพี่ตีราคาถูกกว่าที่ผมซื้อมา ใครๆก็มองว่าพี่เคี่ยว จริงๆ
แล้วผมจะไปรู้แล้วซื้อมาเท่าไหร่
ใช่ป่ะแต่คนดูรู้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมา
อ้าวเหรอ
ขายพี่นะผมจะตั้งใจจะเดินขายไปเรื่อยอะแต่ว่ายังไม่ทันจะขายเลยดันคุยถูกคอไปดี แต่ถ้าพี่อะ ซื้อผม ในราคาที่แพงกว่าที่ผม ซื้อมา แปลว่าใครๆก็อยากมาขายพี่เดี๋ยวจะวิ่งมาขายพี่เยอะเลยมีพระมาเต็มเลยเดี๋ยวหลังจากวันนี้นะ
เดี๋ยวผมจะไปดูในรายการว่าคุณซื้อมาเท่าไหร่
แต่ผมไม่ได้หลอกพี่นะเพราะผมไม่ได้บอกราคาเลยถูกป่ะ
ถูก
ผมไม่ได้บอกราคาแล้วผมก็ไม่ได้ต่อรองด้วย
เราแบบเรียวๆกันเลย
แต่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ยินดีครับขอให้มีความสุข
ผมจะมาหาพี่อีกเป็นคนแรกเลยทันทีที่ผมมีมานะ
มาหาผมวันไหนก็ได้แต่มาหาผมวันที่คุณเป็นพระ
โอเค
เดี๋ยวผมนี่นะ จะเอาพระคุณเนี่ย ประมูล เจ้าองค์เนี่ยทำบุญบอกว่าวันเนี้ยคุณเปอร์
โอ้โห
2,500แล้วถ้าทำบุญเขาขายได้เท่าไหร่นะ
โอ้โห
ผมให้เท่าหนึ่งจะไปทำบุญที่ศิริราชคุณได้ครึ่งหนึ่งผมได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้โห โอ้ขอบคุณครับ
และทีมงานทั้งหมดอยู่ข้างหลังที่ไม่มีใครเห็นเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เปอร์เซ็นต์
โอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ แล้วผมไม่กล้าต่อด้วยนะ
เราไม่ต้องเข้าวัด
จริงๆเลยนะผมจะเอา5,000ก็ได้นะพี่ต้นก็ให้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเมตตา แต่ผมไม่อยากเอามากกว่านี้ละ เพราะว่าแค่นี้ผมก็มีความสุขครั้งแรกแล้ว
อ้าวโอเค